หยุดจะหยุดจะไปไหนจ้า อ่ะ นี่ซื้อมาฝาก
อะไร
ที่จับมือถือแบบแม่เหล็ก ก็เห็นตัวเก่ามันพังก็เลยซื้อมาฝาก
ไม่เอาอะขนาดตัวเก่ามีที่จับ ยังใช้ไม่ดีเลย
อันนี้เขามีแม่เหล็กตั้ง สิบเอ็ด ตัวนะ ลองติดดูก่อน อันนี้เลือกแบบยึดแฮนด์มาให้เลย ถ้าไม่ชอบถอดมาคืน
ในที่สุดก็ยอมเปิดใจลองจนได้ ตัว Touch and Go นะบอกได้เลยว่าติดตั้งง่ายแสนง่ายนะ ไม่เคยจับเครื่องมือช่าง ไม่มีเครื่องมือก็สามารถทำได้เพราะในกล่องมีหกเหลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วสามารถใช้ได้เลย อย่างในคลิปนะคะ คันนี้จะเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเลือกแบบยึดแฮนด์บาร์อ่ะแล้วคือยังไงถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมไม่มีตอนเริ่มต้นออกตัวถูกดิฉันซวบค่ะขึ้นรถยังไม่ทันจะกดอัด
ค่ะ
นางออกตัวแล้วฉันเกือบหงายหลังนะคุณ
เดชะบุญเกือบหลับแต่กลับมาได้
คือนางอยากจะทดสอบความแน่นหรืออยากจะแกล้งดิฉันอันนี้ก็ไม่ทราบ แต่ถ้าจะเป็นอย่างที่สองบอกได้เลยว่าไม่สามารถทำอะไรสกอยเก่าอย่างฉันได้แน่นอน ดูแค่ตัวเลขหน้าใหม่อาจจะดูเหมือนไม่เร็วแต่คุณคะดูผมดิฉันที่กำลังสยายไปด้านหลังจุดนี้ซันซิลต้องเข้าแล้วนะ
เหินไปเลย เหินไปเลย
จากในคลิปเห็นสะพานเลยบอกให้มันเหินเพื่อทดสอบการกระแทกว่าจะหล่นไหมมันตอบดิฉันกลับมาว่าเห็นรถคันข้างหน้าไหมว่ามันเยอะขนาดไหน แต่ไม่เป็นไรค่ะถึงเขาจะใจไม่ถึงเรื่องการเหินสะพาน แต่บุคคลคนนี้เก็บทุกหลุมไม่เคยพลาดค่ะ
วิ่งเข้าใส่ทุกหลุม วิ่งเข้าใส่ทุกฝาท่อ ไม่เคยเบรก ไม่เคยหลบ สังเกตได้จากในคลิปเลยนะคะ ว่ามันวิ่งเข้าหาทุกฝาท่อของจริง และนี่ค่ะ ขับรถอยู่ดีๆนะคะ ฟุตบาทอยู่ของมันดีๆนะคะ ดูจังหวะนี้เลยนะคะ นางจะวิ่งเข้าหาฟุตบาทคุณพระ บอกเลยว่าแต่มีไม่เคยใช้นะคะที่ฉันกรีดอย่างเดียวตลอดทางเลย มันบอกข้างนอกรถเยอะล่าสุดพาดิฉันค่ะ
อ่ะ
มา test ถนนในนี้มันบอกโล่งดีสะพานเยอะด้วยเดี๋ยว test ให้ดูเลยว่าจะรอดหรือจะร่วง มาเริ่มกันที่สะพานแรกก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าบิดเต็มแรงใส่เต็มเหนียวนะคะ การสั่นสะเทือนที่เห็นคือการถือกล้องของดิฉันเอง ถ้าถามว่ามันกระแทกแรงไหมให้ดูจากการสั่นของกล้องเวลาลงสะพานขึ้นสะพานได้เลยนะ และนี่ค่ะซอยนี้บอกเลยว่าลูกระนาดฉ่ำมากคือเยอะมากจริงๆไม่รู้จะถี่ไปไหน ได้จากในคลิปเลยนะ เวลาขึ้นเนินลงเนินนะกระแทกแรงมากนะ แต่ที่จับโทรศัพท์ยังนิ่งอยู่โทรศัพท์ยังไม่ร่วงนะจ๊ะ
เห็นไหมมีลูกระนาดอีกแล้วนะคะ กระแทกไปอีกหนึ่งกลุ่มบอกเลยว่าลูกระนาดนี่อันตรายกว่าสะพานอีกนะ
ขออนุญาตตัดภาพไปที่ตอนถึงบ้านแล้วละกันนะคะ คนพากภาคไม่ไหวแล้วค่ะจุดๆนี้จะอ้วกแล้ว เป็นไงดีไหม
ดีจริงดูดิ ดึงไม่ออกเลย
ถอดมาคืนเลย
ไหนบอกให้อะ
เรื่องเยอะดีนักไปซื้อเอาเองเลยในตะกร้า กูปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว จิ้มได้เลย
โอ้แล้วบอกให้